สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระสมเด็จวัดระฆังกันครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศทะลุซุ้ม เศียรเหมือนดอก เศียรเหมือนผลมะตูมครับ หรือว่าดอกมะตูมครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์ใหญ่นิยมอีกองค์หนึ่ง เนื้อเหลืองครับองค์นี้ เนื้อเหลือง แล้วก็องค์พระนี่ก็มีแป้งโรยพิมพ์ครับ แล้วก็เต็มไปด้วยฝ้า ฝ้าขาวๆ เนี่ยแหละครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ก็ยับยับย่นย่นๆ นะครับ บางท่านบอกว่าหลังสองบั้งนะครับ บางท่านก็บอกว่าหลังขั้นบันไดนะครับ ก็ลองมาชมดูนะครับ แล้วมาดูด้านข้างครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็มีรอยยับรอยย่นนะครับ นี่ครับ ตามสูตรของสมเด็จวัดระฆังครับ ดูด้านหน้าเหมือนเดิมครับ ด้านหน้าครับ มีรอยยับรอยย่นนะครับ แต่องค์นี้องค์เนื้อพระนี่จะค่อนข้างจะฟูๆ นะครับ ก็เป็นสูตรสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งครับ อกเป็นอกกระบอกนะครับ อกเป็นอกกระบอกนะครับ เศียรบัวตูมครับ เกศทะลุซุ้ม เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นิยมอีกองค์หนึ่งครับ ของวัดระฆัง วัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูม บางท่านก็เรียกว่าเกศบัวตูมครับ จริงๆ ผมจะเรียกว่าเกศเนี่ยทะลุซุ้มนะครับ แล้วก็ใบหน้าท่านนี่เหมือนผลมะตูมนะครับ หรือว่าดอกมะตูมครับ ร่องแขนจะลึกนะครับ องค์นี้กดพิมพ์ได้ลึกครับ ร่องแขนจะลึก แล้วก็มีเส้นบังคับแม่พิมพ์ครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์อยู่ ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับ ที่ถอดพิมพ์มา แกะพิมพ์มาได้สวยครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์ใหญ่นิยมครับองค์นี้ พิมพ์ใหญ่นิยม แต่ดูใกล้ๆ ครับ ดูใกล้ๆ นี่ครับ องค์นี้ก็สวยไปอีกแบบนึงครับ อกกระบอกนะครับ ตรงนี้ และเห็นสังเกตนะครับ จะเห็นเส้นหน้าแข้งกันนะครับ นี่ครับ เห็นรอยฝ่าเท้าท่านครับ องค์นี้จะกดพิมพ์มาได้ลึกนะครับ นี่ครับ เห็นรอยฝ่าเท้า แล้วก็ชายจีวรครับ มีเส้นชายจีวร แล้วก็ผ่านการลงรักมาบ้างพอสมควรครับ องค์นี้ นี่ครับ ก็จัดเป็นพระสวยอีกองค์หนึ่ง ของวัดระฆังครับ และมีคราบฝ้าๆนี่นะครับเนี่ยฝ้าขาวนี่ครับ บางท่านเรียกแป้งรอยพิมพ์ครับแต่ผมเรียกว่าเป็น น้ำปูนเปลือกหอยนะครับ ที่ขึ้นฝ้ามาครับ เพราะหากพระนี่ครับอายุเก่าๆเนี่ยจะมีฝ้าขาวนะครับ ก็เกิดมาจากปูนเปลือกหอยครับ อายุ100 กว่าปีครับก็ยังจะมีเกิดปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มี องค์นี้จะมีเขาเรียกว่า ดินเจ็ดโป่งเจ็ดปลานะครับแต่เป็นเม็ดเล็กมากครับมองไม่ค่อยชัดนะครับ มีเป็นบางตำหนินะครับบางจุดนะครับบางจุด นี่ครับ ตรงนี้มวลสารอัดแน่นไว้ในเนื้อผงนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะแก่ผงครับ ค่อนข้างจะแก่ผง สังเกตดูจากองค์พระครับพระท่านจะเนื้อจะค่อนข้างจะฟูๆนะครับถ้าแก่ปูนนี่เนื้อจะแห้งนะครับ แต่นี่ค่อนข้างจะแก่ผงครับ แก่ผงนี่เนื้อจะฟูๆครับ นี่ครับ ลักษณะของเนื้อแก่ผงครับ เนื้อจะฟูๆนะครับ จะไม่ยุบแห้งทีเดียวครับ เนื้อจะนุ่มๆนุ่มๆนะครับเขาเรียกว่าเนื้อนุ่มนวลนวลตานะครับ โดยใกล้เนื้อจะแห้งครับแต่โดยใกล้เนื้อจะฉ่ำนะครับ สมเด็จวัดระฆัง ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับพิมพ์ยอดนิยมครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับแต่กล้องผมซูมนักไม่ได้ครับ ซูมมากทำให้ฝ้าครับ สังเกตดูนะครับองค์นี้ก็จะมี ผงใบลานเผานะครับ มีบ้างปะปลายนะครับ แล้วดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่านะครับและเศษดินพระกำแพง มีเห็นมันบางจุดครับ แต่เนื้อท่านจะหนึ่งนุ่มนวลตานะครับองค์นี้ กดพิมพ์ไม่ได้ชัดครับพอเห็นฝ่าเท้าท่านเลยนะครับเนี่ย ฝ่าเท้าด้านซ้ายครับ นี่ครับฝ่าเท้าด้านซ้าย อันนี้ก็ชายจีวรครับ วัดระฆังสังเกตดูการวางมือนะครับเนี่ยจะเหมือนกันทุกองค์เลยครับ วางแขนเหมือนทุกองค์ครับ เป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งครับที่ได้รับความนิยมของวัดระฆังครับ เนื้อหนึ่งนุ่มนวลตา ลักษณะเด่นของท่านก็คือ การวางแขนนะครับ แล้วก็ชั้นนี่ครับ ฐานสิงครับฐานสิงจะคมนะครับตรงนี้ ฐานสิงจะคม แล้วก็ด้านหลังเนี่ยครับ เนื้อจะฉ่ำเลยครับเนี่ยเนื้อฉ่ำนะครับ นี่ครับ เนื้อหนึบนุ่มนวลตาครับ ดูไกลๆเนื้อจะแห้งนะครับ ดูใกล้ๆเนื้อจะฉ่ำ ที่ฉ่ำนี่ฉ่ำเพราะว่าน้ำมันตังอิ้วนะครับ เป็นส่วนผสมหลักครับของวัดระฆัง นี่ครับ หนึบนุ่มนวลตาครับ ผิวท่านถ้ามองห่างๆนะครับมองไกลๆจะแห้งครับ เกศทะลุซุ้มครับองค์นี้ สังเกตด้วยนะครับวัดระฆังเนี่ยเกศท่านจะเอียงไปด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายองค์พระนะครับหรือว่าด้านขวามือเราครับ เหมือนเกือบทุกองค์ครับ เส้นซุ้มระฆังนี่ก็จะเส้นใหญ่นะครับ ครับ เส้นใหญ่ครับ กดมาได้ลึกครับ ครับซูมมากไม่ได้ครับฝ้า ลักษณะเด่นครับตรงนี้ครับสวยครับ เนื้อค่อนข้างจะฟูๆครับ น่าเป็นผ้าดูง่ายอีกองหนึ่งนะครับ สำหรับผมนะครับ นี่ครับ เนื้อจะฟูๆฟ้าๆครับ ฝ้านี่ฝ้าขาวครับ เสียนมันผลมะตูมครับหรือว่าดอกบัวตูมครับแต่เกศนี่ทะลุซุ้ม วงแขนท่านนี่เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังเลยนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ก็โดดเด่น นี่ครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ครับ แต่ผมชอบความฟูของท่านนะ เนื้อผงจะฟูๆนะครับ ถ้าว่าแก่ปูนี่เนื้อจะแห้งๆแก่งๆนะครับนี่แก่ผงครับ เราเห็นร่องรอยฝ่าเท้า ฐานหมอนนี่จะเส้นใหญ่นะครับฐานหมอนชั้นล่างครับ นี่คือฐานสิงห์ ก็สวยไปอีกแบบครับ วันนี้ก็เร็วถือโอกาสนะครับมาทำคลิปมาให้เพื่อนๆนะครับมาเรียมสะสมพระเครื่องได้ดูกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับสมเด็จวัดระฆังครับ ที่ผมนำมาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ชมสะสมพระเครื่องได้ชมครับ เอาละครับเรามาดูด้านหลังกันอีกครั้งหนึ่งครับด้านหลัง ด้านหลังครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่จะฉ่ำไปด้วยน้ำมันตั้งอิ้วเลยนะครับ และมีร่องรอยรอยยับรอยย่นครับ บางท่านบอกว่าหลังบันไดสองขั้นนะครับ แต่บางท่านบอกว่าหลังสองบั้งนะครับ ผมว่า ไม่ทราบว่าเรียกแบบไหนกันแน่ครับ ดูด้านข้างครับ ด้านข้างก็ยังมีรอยยับรอยย่นอยู่นะครับ นี่ครับ รอยยับรอยย่น ไปด้วยมวลสารครับ สมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่ด้านข้างจะไม่ค่อยตันนะครับ จะเป็นรอยปุๆนะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวนี้ผมว่าคนนี่หันมาสะสมวัดระฆังกันเยอะนะครับ ในตลาดพระเครื่องนะครับ และพระวัดระฆังเนี่ยเป็นพระที่เดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับ มีให้ศึกษากันทั้งหลายหลายด้านนะครับ สื่อหลายสื่อนะครับ ตอนนี้หันมานิยมสะสมพระเครื่อง โดยเฉพาะวัดระฆังกันเยอะครับ ฉะนั้นนะครับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นะครับเพราะผมยังมีอีกหลายองค์ครับ ที่มาทำคลิปนะครับ ให้นักนิยมสะสมพระเครื่องได้สะสมกันครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นิยมครับ เกศทะลุซุ้ม นับเป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับ ที่นับวันจะหาชมยากกว่าทุกวันครับ ครับ องค์นี้เกศทะลุซุ้มครับ เกศจะเอียงไปด้านซ้ายหรือด้านขวามือเราครับ อกดังอกกระบอก เนื้อจะแก่ผงนะครับ เนื้อแก่ผงนี่จะฟูๆนะ เนื้อจะฟูๆครับ ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งครับ ที่ได้รับความนิยมสูงครับ บางท่านก็ชอบแก่ผงนะครับ บางท่านก็ชอบ แก่ปูนเปลือกหอยครับ แต่วันนี้แก่ผงครับ เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ สมเด็จวัดระฆังเนี่ยท่านมีหลายพิมพ์หลายทรงนะครับ แล้วก็ เนื้อมวลสารแต่ละครั้งที่ท่านกดมาเนี่ยจะไม่เหมือนกันสักองค์เลยนะครับ คล้ายๆว่าบางอย่างเนื้อมวลสารก็มากบ้างน้อยบ้างนะครับ แล้วแต่ว่าในวาระนั้นนะ ท่านจะหาอะไรมา เป็นส่วนผสมได้เยอะกว่ากันครับ แล้วก็มาตำนะครับ ถ้าหากว่านั้นก็มีแป้งโรยพิมพ์นะครับ เขาเรียกแป้งผงพุทธคุณนะครับ มีหลายสูตรนะครับของท่าน บางองค์ก็แก่เกสรดอกไม้นะครับ มีข้าวตอกดอกไม้นะครับ เป็นมวลสารนะครับ บางครั้งก็แก่ผงครับ บางครั้งก็แก่ปูนเปลือกหอย แล้วแต่ในคราวนั้นท่านจะหาอะไรมาได้นะครับ เพราะท่านทำแต่ละครั้งนี่หลายครั้งหลายวาระนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้ครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปมาอย่างต่อเนื่องครับ ผมจะพยายามนะครับทำให้ได้หลายๆคลิปนะครับ แต่ก็บางครั้งก็ว่างบ้างไม่ว่างบ้างแล้วครับ ธรรมดาครับ นี่ครับ องค์นี้ก็สวยไปอีกแบบครับ ดูไกลจะแห้ง ดูใกล้จะฉ่ำ นี่ครับ พิมพ์สวยนะครับองค์นี้ แก่ผงครับองค์นี้ แก่ผงครับ ไม่ค่อยแก่ปูนเท่าไหร่ครับ ถ้าแก่ปูนนี่เนื้อจะแห้งๆด้านๆนะครับ ถ้าแก่ผงเนื้อจะฟูๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งครับ ของสมเด็จวัดระฆัง ก็แล้วแต่ว่าคนจะถนัดพิมพ์ไหนทรงไหนเนื้อไหนนะครับ บางท่านก็ชอบแก่ผงนะครับ บางท่านก็ชอบแบบเนื้อลูกตุ๊บตับครับ ก็แล้วแต่นะครับ เพราะการศึกษาของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันครับ แล้วแต่ความถนัดครับ แต่ขอให้ดูความเก่าเป็นหลักนะครับ ความเก่าครับ ความเก่านี่เป็นตัวบ่งบอกอายุพระนะครับ อย่าลืมนะครับ สมเด็จวัดระฆังนี้สร้างประมาณ 150 160 ปีครับ ฉะนั้นเนื้อก็จะต่างกรรมต่างวาระ จะไม่เหมือนกันสักองค์ละครับ สร้างมากบ้างน้อยบ้างนะครับ จะไม่เหมือนกันครับ แต่ละคราวแต่ละคราวเนี่ยครับ ท่านก็จะมีคนช่วยกดแม่พิมพ์นะครับ ลึกบ้างตื้นบ้างนะครับ บางครั้งบางคราวหนาบางยังไม่เท่ากันเลยครับ แล้วแต่ว่าช่างคนนั้นมีความถนัดทางด้านไหนครับ แล้วก็รู้สึกว่าท่านจะมีแม่พิมพ์ทั้งหมด 100 กว่าแม่พิมพ์นะครับ ฉะนั้นจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมว่าดูแล้ว มาดูสมเด็จวัดระฆังนี่ดูเนื้อเป็นหลักดีกว่าครับ แต่ดูแม่พิมพ์ทรงจริงๆ แล้วท่านมีเยอะครับ ท่านมีเยอะมาก ใช่ว่าพิมพ์นี่ไม่สวยจะเก๊นะครับ ไม่ใช่ครับ พิมพ์ไม่สวยก็แท้ได้นะครับ เพราะว่ายังมีบล็อกชาวบ้านนี่ครับ ไม่ใช่มีแต่พิมพ์หลวงวิจารณ์อย่างเดียวนะครับ ยังมีบล็อกชาวบ้านนี่ครับ ที่ชาวบ้านท่านแกะแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็เอามาถวายกับสมเด็จโตครับ สมเด็จโตท่านจึงเอามากดเป็นแม่พิมพ์พระสมเด็จครับ แล้วครับ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ